อูมามิ ใส่เต็มเร็วไปเลยฮะอืมมานอนนอนนอน จะไปสวนมันตู <laughs> เอออะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อ่ะ no เออ โอ้ยหมาไอหมาเวนโอ้โหหลายหลายตัวซะด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนระเบิดไปกินก่อนระเบิดไปกินก่อนเออหยอดน้ำแกงไปฮะ ตูม <laughs> โอ้ยยังไม่ตายอย่าหลุดรอดมาอืมจิปิจิปิจิปิ คุณนักคุณนักผู้ช่วยชีวิต เป็นไรไหมฮะจะช่วยแล้วแล้วผมช่วยเองคุณไม่ต้องห่วงไป เนี่ย เนี่ย เนี่ยไม่
Hey,
เป็นไงบ้าง
be quiet. This thing hears us. You with us?
โอเค let's go let's go เอาปล่อยให้ผมไปคนเดียวเหรอมานี่มาด้วยกันอย่าปล่อยให้ผมเหงาสิ เฮ้ยเพื่อนโอ้โห <laughs> บอกว่าอย่าเสียงดังไงโอ้โห โอ้ยแต่กระตุกนิดเดียวเองพี่น้อง ทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้ อุ้ยเว้ยไอเวนเมื่อกี้ <laughs> ยิงโดนเนี่ยเมาส์สะบัดไปนะเมื่อกี้สะบัดแบบงงๆโอเค switch on ไงต่อแล้วเราต้องรีบไปก็มันจะบั่นหัวเราใช่ไหมฮะ ว้ายอะไร เฮ้ยโทษทีพี่มันหลบไปอะน้อง อุ้ยฉันได้ ว้าว ว้าวว้าวที่ไม่ใช่ว่าดีใจหรือว่าตกใจนะฮะว้าวที่แปลว่าเอาไว้หมุนนี่แหละเออแล้วมันใส่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้กดตัวอะไรโอ้โหกดขี้ขวานี่เองไอเวนเสียไปตั้งสองลูก โอ้โห เช็ด บันไดด่วนเลยบันไดตรงไหนอะเนี่ยโอ้เลือดก็จะหมดบันไดเลือดเลือดบันไดพีซอะเอาล่ะเราต้องดูว่า เราจะได้ลงตรงไหนได้บ้างนะฮะเมื่อกี้เราเสียท่ามันไป อ่ามาอยู่ตรงนี้ ข้างล่างก็มีที่ให้อยู่แสดงว่าโดดได้ว่ะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตรง อาจจะเป็นลายแถบสีเหลืองข้างล่างนั่นก็เป็นได้นะฮะฉะนั้นแล้วเราต้องรอให้มันลงลึกไปกว่านี้แล้วเราค่อยจะ เตรียมตัวครับทุกคนเตรียมตัวครับแล้วก็วิ่งมาทางนี้โอ้ เลือดเหลือเก้าไอเวนสวัสดีครับด็อก
I hope no one expects me to go start up the generator. Smithers went down there and never came back.
อันแน่ พี่ครับ รู้จักปืนพกไหม
This is my hiding spot.
อุ้ยตกใจ
I'm not moving until the situation is drastically improved. Now go away and don't tell anyone I'm here.
โอเคก็มันก็ติดอยู่นี่ไปแหละมีชั้นล่างชั้นบน ผมก็ต้องไปที่ชั้นบนสุดใช่ไหมเนี่ย ลาก่อนพี่น้องเออรอดแล้วโอ้เป็นพระอาทิตย์ที่สวยงามนะครับเนี่ยแล้วตัวเป็นยังไงบ้าง หายแสลกแหกหายไปเลยตอนนี้ อุ้ยสะอาดเหมือนใหม่ เฮ้ย อีว้าวลูกโม่พี่น้องแม่เจ้าช่วยอ่าว่างๆก็มาเผามัชเมลโล่กินบ้านนะฮะเราก็เดินทางมันเหนื่อยๆนะเราก็ต้องหาอะไรแบบมากินรองท้องซะบ้างอ่าย่างจนเกรียมแล้วไม่น่ามีประโยชน์ต่อเอา จมไปเลยฮะผมจะผมจะคานไปนะฮะ คานไปไม่ให้มันเห็น ก็แต่ขอปืนได้ไหมฮะปืนพี่สวยดีนี่เฮ้ยผมขอได้เปล่าตรงเนี้ย อุ้ยเอา อะไรครับเมื่อกี้ เหมือนว่าจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะฮะตายกันเรียบเลย โอ้โอ้ โอ้เลื่อนเรื่องนึงดูนะชแวบก่อนชแวบก่อนชแลบก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน อยู่ไหนกันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ไง อยู่ตรงนี้ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เว้ยเออ ฟักไอ้ มาซ่อนหลังกล่องนะครับสาม สองหนึ่งวิ่งสามสองหนึ่งวิ่งวิ่ง ว้ามันก็ได้เวลาเพื่อนลาก่อน ตูมช็อต ว้าวสลายหายเป็นผุยผง อืมขึ้นได้ครับขึ้นได้ขึ้นได้อันนี้ขึ้นได้เหมือนกัน โอ้โอ้โอ้เอาวะผมต้องใช้แบบเทคนิคการโยนระเบิดที่ ที่ร่ำเรียนมาจากสวัสดิสำนักสิทธิ์ เฮ้ย ล้มไปหนึ่งน่าจะเหลืออีกหนึ่งมั้งทางนี้โอ้เช็ด สูงหน่อยแล้วกัน ต้องยีระเบิดเยอะระเบิดเยอะไปหน่อย เอา แค่นี้พังก็เหรอโอ้โหของก๊อปรู้สึกฟินมากครับผมที่มี ยามาประทังชีวิตแบบนี้ เอ้ยระเบิดเฮ้ยเกือบลืมเกือบเห็นเฮ้ยไม่เกือบมองไม่เห็นเกือบตาย เฮ้ยเฮ้ย
Just when I was starting to feel lonely. Sounds like the troops are fixing to throw you a surprise party.
อืมใหญ่ยาวจริงๆเลยครับจุดๆนี้เอ้ย มีให้เติมด้วยนะ มันหมายความว่ายังไงกัน มันหมายความว่าเราจะได้เจอเราอาจจะได้เจอศึกหนักข้างหน้านี้ก็เป็นได้นะครับ แต่ว่าถ้าถามผมว่ากลัวไหมก็บอกว่าไม่กลัวเลยทันทีเพราะว่าผมนั้นมีปืนประมาณสิบกระบอกอยู่ในตัวและชุด เอช อี วี สูตรที่ loading อืม ดูสงบดีเหมือนกันนะเนี่ยไม่น่าสงบแล้วโอ้โห รถพังรถพังที่ไม่ใช่รถไฟนายทำกับเราอย่างนี้ได้ไงวะเนี่ยฮะ เราอุตส่าห์ร่วมเดินทางกันมาตั้งนาน มองอะไรไม่เห็นเลย อ่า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 กระสุนกระสุนอยู่เติมกระสุนอยู่ อ่า อ่า โอ้อยากลองใช้ปืนนี้บ้างอ่ะโอ้ไม่มีโอกาสได้ใช้เลย
All I know for sure is this guy's been killing Marines.
Oh, yeah. He'll pay. He will definitely pay.
เดี๋ยวรู้เลยเมื่อกี้จะเปิดมาแล้วก็จะยิงลูกระเบิดสักหน่อยฮะแต่ว่าแต่ว่าผมคาดพลาดโอ้ยิงว่าไปขอโทษทีนะเกือบจะโชว์หล่อแล้วตอนนี้อืม อ่า Surprise motherfucker โอเคมาได้เวลาแล้วได้เวลาของผมแล้วโอ้โหเย้ เย้ปืนกลไล่ยัดเลยฮะตรงนี้ เซอร์ไพรส์เอาสุดท้ายก็ เจอพลังแฉลงกู้โลกหน่อยไหมฮะ เรามาดูปรากฏการณ์นี้กันนะฮะ เมื่อมนุษยชาติจะได้ปล่อยจรวดลำแรก จ้าซะเหลือเกินนะบางที อ้าว หายเฉยโอ้ให้ผมซาบซึ้งอีกหน่อยก็ไม่ได้ ว่า โอ้ย โอ้โห ปลาตีนตัวใหญ่ฮะตรงนี้
There is a tranquilizer gun in the shark cage, but I'm not sure it would work on this particular species. You're more than welcome to try your hand.
ผมควรลงไปงั้นเหรอ ผมควรลงไปจริงๆเหรอ นะฮะว้ายว้ายไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ อ่าเล็งแม่นๆตรงนี้กันตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอามา โอเคสวยงาม เอาผมลงไปได้เลยครับพี่ลงไปเลยผมเตรียมพร้อมแล้ว เอ๊ะไหนไอตัวไอตัวปลา อุ้ย มาแล้วโอ้โหยิงไปเลยฮะยิงฟรีสปอร์ต ตรงไว้ทำอะไรลูกกรงไม่ได้ครับผมเอา สองนัดตายอะไรครับเนี่ย โอ้อุตส่าห์คาดหวังไว้ตั้งสูงสรุปกากกว่าที่คิดครับผมไม่ตายสิ
Freeman, right? I got a message for you.
เจออีกแล้วครับผม
Make sure you don't.
โอ้ย ยังพูดไม่เสร็จเลยตัวนี้ต้องเป็นเรื่องที่สำคัญมากแน่ๆไอ้เมื่อกี้มันตัวอะไรครับเนี่ยโอ้โหให้ของมาเต็มเลยไม่บอกก็รู้นะครับว่าต้องเจอกับอะไร โอ๊ย เชี่ยโผล่มาจากไหนวะ อ๋อ cutscene cutscene โอ้ยตกใจหมด โอ้ยยังดีครับเนี่ยที่ คุณยังเหลือไฟฉายให้ผมอยู่ แต่มันเละเทะมากเลยว่ะว้าว แม่บอกแล้วทหารคุณพลาดแล้วที่คุณเหลือแฉลงให้ผมเนี่ย เพราะว่าแค่แฉลงผมก็สามารถจัดการพวกคุณอยู่ได้ แล้ว ลงข้างล่างเหรอได้ครับพี่น้องเล่นน้ำกัน มันจะได้ยินเสียงหมา อ่ะ ให้ หลบแป๊บ อี